ตอนนี้แป้งนาโนดเนี่ยจะถูกไปอยู่ที่เรือนจำบางขวาง ซึ่งบางขวางเนี่ยถือว่าเป็นเรือนจำที่มีนักโทษเด็ดขาดนะครับ นักโทษเด็ดขาดคืออะไร นักโทษเด็ดขาดก็คือต้องคดีประหารนะครับ มากที่สุดในประเทศไทยแล้ว เราเรียกเรือนจำนี้ว่า Big Tiger นะอืม เรือนจำนี้เป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงมาก เข้มแข็งในการแบบว่าหนีลำบาก เอาพูดง่ายๆ หนีลำบากมากนะฮะ คือในนั้นเนี่ยในเรือนจำบางขวางก็จะเป็นเรือนจำที่มีแดนประหารอยู่ด้านในสุด มีเจ้าพ่อมะขามเฒ่า อ่า มีต้นมะขามใหญ่ๆ มีประตูผีนะ เชื่อมกับวัด ลานยิงโป้งยิงเป้าอยู่ตรงนั้น แต่ตอนนี้เป็นฉีดยาก็จะอยู่ข้างๆ เขาทำใหม่อยู่ทางด้านขวานะครับ ก็จะมีแบบกดปุ่มสามปุ่ม อ่า ทำนองนั้น เออ นี่รู้ดีนะ เพราะว่าเคยทำแคมเปญปลดโซ่ตรวนกับนักโทษประหาร ตอนนั้นเนี่ยทำในรัฐบาลของนายกปู นี่ฉันแก๊งนายกปูไงตอนนั้น <laughs> นายกปูทำเสร็จก็ไปแล้วคุณ คุณนา นายกปู ตอนนั้นเนี่ยนายกปูไปเปิดงานนี้เนี่ยในเรือนจำบางขวางเข้าไปเลยนะ เออ ฉันเป็น organizer ไงเธอ เอาตรงเอาเต็นท์ไปกางข้างในเช่นเดียวกัน ฉันก็ไปกับนายกปู คือถ้านายกเข้าฉันก็เข้า ฉันก็เดินเข้าไปนะ เป็นการแก้เคล็ดต่างๆ ในนั้นเนี่ยก็จะแบบว่าลำบากตรวจประมาณหลายชั้นมาก คือทางกรมราชทัณฑ์บอกแล้วครับว่าแป้งนาโนดก็จะใช้ชีวิตเหมือนกับผู้คุมปกตินั่นแหละ แต่ว่าเวลาที่อยู่เนี่ยก็จะมีผู้คุมดูแลใกล้ชิดหน่อย แต่ว่าใช้ชีวิตก็เหมือนกับปกตินั่นแหละ ถึงแม้ว่าจะเคยหลบหนีออกมาก่อน อ่ะ ประมาณนี้